สวัสดีครับ BTTV
ตอนที่สี่
วันนี้เรามาทำอะไร
อัดเพลงครับ
อัดกลองครับกลองสด ที่ พี เค Studio ครับ เป็นโปรดิวเซอร์ของบริษัท
หรือ
แค
หรือ
แค กอไบครับ พี่เบิร์ดมนชัยของเรา
ที่บอกมานี่คือใครเป็นโปรดิวเซอร์
เขาไม่ได้อัดครับ
ก็
เขาไม่ใช่ครับ พี เค Studio อัดกลองสดครับวันนี้มือกลองอัดอยู่ทางนี้ครับห้องนี้
ไปดูไหมครับ
ไปดูไหมเข้าไปดูหน่อยครับ เราดำเนินการถึงตอนที่สี่ครับ กองครับกองบอส
พูดได้พูดได้ยังไม่ได้
อ้าว ตอบได้ ท่อนไหนนะครับ
ท่อน ท่อนจบหกแล้วครับ
อัดตั้งแต่กี่โมง
อัดตั้งแต่บ่ายสาม อ๋อเปล่าครับ คุยกับแฟน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอัดก่อนเดี๋ยวค่อย
ห้าโมงแล้วครับตอนนี้ครับ
เดี๋ยวค่อยคุยกันอัดก่อน
มันใช้เวลาอัดกี่นาทีครับ
มันบอก
มันบอกเราว่ากี่
มันบอกแค่สามชั่วโมงครับ
มันบอกเราแค่สามชั่วโมงแต่ตอนนี้เวลา
ห้าโมงแล้ว
ห้าโมง
เหลือเวลาอีกแค่สามชั่วโมงครับ ใช่ใช่
สำเร็จ
เฮลิคอปเตอร์ครับ เฮลิคอปเตอร์จิ๋ว มีพี่ที่เป็นห้องเจ้าของงานเขาบอกว่าเคยขับเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมาขับ ไปเดอะมอลล์แล้วครับ
ตึง
ไม่ใช่หินครับหิน
มาจากที่ไหน
หินจากภูเขาไฟในอุรุกวัยครับอุรุกวัยขึ้นชื่อว่า หินดีมากครับ แต่บอลก็เก่งครับได้ที่สี่ของบอลโลก เดี๋ยวครับช่วงนี้เราไปพักชม พักชมการสอนกีตาร์ ห้าคอร์ดกับอาจารย์เอกครับขอบคุณครับ
กีตาร์ห้าคอร์ดเป็นไงครับ กีตาร์ห้าคอร์ดเป็นไงครับ สวัสดีครับ ผมเอกมือกีตาร์วงเบบี้ไทนี่ครับ วันนี้จะมาสอน กีตาร์ห้าคอร์ดครับ คอร์ดแรกครับคอร์ด C จับอย่างนี้นะครับ คอร์ดที่สองครับ คอร์ด A minor ครับ จับอย่างนี้ครับ คอร์ดสามคอร์ด D ครับ คอร์ดสี่ E minor ครับ คอร์ดห้าคอร์ด G ครับ แล้วกูแค่นี้คุณก็เล่นกีตาร์กันได้แล้วครับ
แค่ห้าคอร์ด
แค่ห้าคอร์ดคุณก็เล่นกีตาร์ได้แล้ว
จบ
ไว้พบกันตอนหน้าครับ
จบเลยจบเลย เทปที่สี่ตอนที่สอง BTTV
สวัสดีครับ ผมมือกลองครับ เรามาชมกันในช่วงที่สอง ตอนนี้ก็เหลือหน้าที่แค่ นั่งดูคนอื่นอัดครับผม แค่นี้แหละครับ ออกไปคุยกัน
ตอนนี้ตอนนี้ทำอะไรอยู่อัดเบส
ใช่ครับ อัดเบส
อัดเบสเสร็จแล้วอัดเบสเสร็จแล้วครับ
อัดเบส
อัดกีตาร์ครับ
แป๊บเดียวครับ อันนี้คือ
อัดกลองห้าชั่วโมงอัดเบสห้านาทีครับ
เดี๋ยวไปพักชมโฆษณาครับ เราพบกันในช่วงที่สามครับ
ปังคงสตูดิโอ ห้องอัดที่มากด้วยประสบการณ์ ความรู้และความสามารถ หากคุณมีปัญหาเรื่องเล่นกีตาร์ไม่เป็น ที่นี่เลย นาทีเดียวเล่นเป็นเหมือนพี่ยอดบริษัทพี่ดักแททูคัลเลอร์ พี่กันบูมไรเดอร์และโอเลอีทีซีแน่นอน demo คุณเทพแน่นอนถ้าคุณมาที่นี่ ไม่ว่าคุณจะเล่นไม่เป็น หรือเล่นเก่งหรือเล่นสลับ พริบตาเดียวคุณจะเป็นเหมือน ดิมเอเตอร์แน่นอนรับรอง
ตอน
สี่
เทค
สาม
เอก
สอง อุ้ยโอ้โห โดนทุกดอกเลย เอาเลย
นะครับ รายการ BTTV ตอนที่เท่าไหร่
ตอนที่สี่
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 สี่ครับ
ตอนนี้สี่เทคสี่ครับ
สี่ครับ
เล็กสี่ใช่ใช่
สี่เทสี่
อัดกองเสร็จแล้ว โล่งมาก
รายการเข้าออก
กินหมูกระทะร้าน ร้านนี้เลย กินข้าวนะ
เราไม่มีสาระบายบายคนดูเลยว่ะ ไว้พบกันเทปหน้าครับ